คน ได้แล้วบ่กล้วย ได้ปีกล้วย ที่โทรป่าตึกหัวได้แล้วบ่
อุ้ย อย่ามาถ่ายนะ
อันนี้คือคนลักกล้วย คนลักกล้วย ได้แล้วบ่ แขวแหนแหม
เฮ้ย จะมาแขว เดี๋ยวคุณจะผ่าแขว
อันนี้คือคนลักกล้วยจากสวน
พ่อใหญ่บ้านเอื้อยมาเอาแขวแหนอีหลีตัวละ
เออ
ไปลักกล้วยเขาแล้วไปเอาแขวแหน
เออ
โอ้ย มีกุญแจรถบ่นี่
บ่มีแล้ว เพิ่นจะไปโขกใหม่
บ่ได้ใส่กุญแจรถ
เออ อันมีดคมๆ นั่นไม้ไผ่น่ะแหม
ใส่ละ
เอาตีนเตะน่ะแหม บ่ออกบ่
บ้าบ่ ไม่เที่ยวออกได้ นี่คุณลุงคุณลุงคุณดิ
ขณะนี้ยังเอาไม่ได้เลยเครือกล้วย ระวังตกสากิ่งลงไปหันนั่น <laughs> เล่นน้ำ <laughs> ทุลักทุเลมาก <laughs> กว่าจะได้กล้วยมาแต่ละเครือ <laughs> ลงทุนลงแรงมาก <laughs> อยู่ในป่ากล้วย ป่าดงดิบ <laughs> ได้แล้วบ่
อย่านะ
ได้ยัง
เขาคือโง่แฮะ โอ้ย ยังปักด่า
เอาหักหม่องต้นอันเทิงมันน่ะแหม
หักแล้วมันหักบ่ได้นี่
อับอายก็ย้อนคำมันก็
เงินตกน้ำสาดอกเดี๋ยวนี้
มันดึงไปบ่ได้ มันบ่หักให้เจ้าดอก มันบ่หัก อันนี้มันหยาบ
แปลว่ามันทันได้เหี่ยวแฮง
อันนั้น
ผุ่นปีกล้วย อีกปีหนึ่งแต่เสียดาย
ข่อยเป็นคนต่อยสินสอง
บ่
เดี๋ยว
ตอนนี้ยังเอาออกบ่ทันสำเร็จเลย ทุลักทุเล มีดก็บ่มี รอกินกล้วย กล้วยสุกคาเครือหนึ่งหน่วย พี่น้องเอ้ย